สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกับน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในวันนี้พามาดูซุ้มหม่อนนะครับต้นเริ่มใหญ่แล้วแต่กิ่งก้านสาขานะครับจะตัด เล็มเอาใบออกนะครับเพื่อให้ได้ออกดอกกันนะครับผมออกผลได้กินเนี่ยครับ กิ่งอ่อนๆนี้ตัดออกหมดเลยนะครับผมเนี่ยครับตามข้อ ไม่ต้องกลัวตายนะครับตัดเลยนะครับผมตามข้อ เสร็จแล้วเขาก็จะแตกใหม่พร้อมตัว ลูกหม่อนออกมานะครับผมนะครับ เนี่ยผมดัดเป็นซุ้มโค้งๆตาม เนี่ยครับโค้งตามพื้นที่เลยนะครับผม ปล่อยยาวแล้วก็ดัดโค้งตามพื้นที่ เนี่ยครับ ตัดออกเลยครับยอดใบอ่อนๆแล้วทีนี้มันจะแตกใหม่แล้วพร้อมลูกเลยนะครับผมเนี่ยครับกรรไกรคมๆนะครับระวังช้ำแค่นั้นเองเนี่ยตัดตามข้อของเขาครับ ให้เหลือแต่ปลายกิ่งเลยนะครับผมเนี่ยให้เป็นเหลือแต่ปลายเป็นเส้นๆนะครับผม เนี่ยครับ ผมปลูกไว้ในบ้านนะครับ มีพื้นที่ก็ใส่กระถางปลูกกันไว้เป็นพุ่มใหญ่ๆกันเลยครับเนี่ยครับเริ่มออกดอก นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับผมเนี่ยบานเต็มที่เลยนะครับเป็นลานเป็นม่านสีเขียวบางๆนะครับ เนี่ยครับตัดเล็มออกเลยนะครับผม เนี่ยเป็นม่านเอียง ผมดึงจะเอียงไปทางไหนก็ใช้ เชือกดึงรั้งไว้ตามรูปเขาสักพักเขาจะอยู่ตัวนะครับเนี่ยสานกันไปสานกันมาเนี่ยครับผมเป็นเหมือนม่านสีเขียวม่านธรรมชาติเลยนะครับผม แล้วก็ตัดออกนะครับผมเนี่ย ตัดให้เหลือแต่เส้นของตัว กิ่งล้วนๆนะครับผมสักพักเขาแตก ออกมาใหม่ เนี่ยครับใบเล็กใบน้อย เนี่ยครับทีนี้ก็เหลือแต่เนี่ยครับอย่างกับเส้นลวดเลยครับตัดเหลือแต่โครงเลยนะครับผม สักพักเขาจะแตกยอดออกมาเองครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้มาดูกันครับผมโอเคครับ